สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวดังเลขเด็ด สำหรับคลิปนี้ก็มาขอพูดถึงเรื่องของลุงพลนิดนึง ล่าสุดนะคะ เรียกว่างานเข้าก็ไม่เซิงเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นการเตือนจากเพจเพจหนึ่ง รวมทั้งช่องของทนายอุทัย เขาก็พูดไว้ในเรื่องนี้เช่นกัน เขาก็อยากให้ลุงระวังไว้นิดนึง ประมาณนี้ล่ะค่ะ โดยเรื่องที่ทางเพจและทนายพูดไว้ก็คือเรื่องของการรับบริจาค ซึ่งถ้าทำไม่ถูกวัตถุประสงค์ นี่ก็มีปัญหาแน่นอนค่ะ ประเด็นนี้ก็คือ ก่อนหน้านี้ลุงพลเขาก็ได้รับบริจาคเรื่องเทพื้นปูนศาลาหรือสร้างพญานาคอะไรนี่แหละค่ะ ก็ต้อง ก็ว่ากันไปเนาะ ตรงสเตทเมนต์นี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ โปร่งใสมาก เพราะว่ามีเอกสารเป็นปึกๆ แสดงให้เราเห็นว่าใครโอนอะไรอย่างไรบ้าง แต่ว่าเรื่องการใช้จ่ายก็ต้องระวัง ทำเป็นรายรับรายจ่ายอย่างดี ต้องเคลียร์ให้ชัดเจนนะคะว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ถ้าว่าผิดวัตถุประสงค์เมื่อไหร่นี่ก็ถือว่าแย่เลยนะคะ ทางเพจดังก็ได้โพสต์ไว้ประมาณว่า ว่าไงองค์นาคา เขมือบเงินทำบุญที่คนมีจิตใจศรัทธาไปเยอะแล้วนี่ แล้วใช้จ่ายเงินแบบตามใจฉันเลย จนลืมนึกถึงเงินนั่นเข้ามาทำบุญ เอาเงินไปใช้จ่ายส่วนตัวซะงั้น มีคนห้ามแต่ก็ทำเป็นไม่ได้ยิน แล้วอีกเรื่องหนึ่งงานเลี้ยงรุ่น มีคนยกมือไหว้แต่มองเมินเดินเชิด อีกหน่อยคงจะมีแต่คนเอือมระอาและหดหายถอยทัพ อย่าเหิมเกริมเด้อ มาจากศูนย์ก็อาจจะกลับจุดศูนย์ก็ได้นะขอบอก คำเตือน อย่าริอาจทำเด้อ เด้ ฝาบ้านสิหายเด้อพ่อเด้อ จริงๆ แล้วจุดประสงค์ของเขาก็อยากจะเตือนเรื่องเงินทำบุญนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเงินทำบุญก็คือเงินทำบุญ ถ้าเอาไปทำอย่างอื่นนี่มันก็จะผิดประเด็นนะคะ ยกตัวอย่างกรณีที่ซอน ที่เขาบอกว่าจะเอาเงินไปช่วยนั่นช่วยนี่ แต่ดันไปหักค่าโน่นค่านั่นค่านี่ ค่าใช้จ่ายทำป้าย จ้างคนทำโน่นทำนี่ ซึ่งมันจะรวมกับค่าใช้จ่ายเงินทำบุญไม่ได้นะคะ มันต้องแยกให้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเงินเทพื้นปูนศาลา หรือว่าเงินทำบุญสร้างพญานาค อะไรก็ตาม ค่าใช้จ่ายมันก็จะมีแค่ส่วนปูน ส่วนไอ้นั่นไอ้นี่ แต่ถ้าเป็นค่าเลี้ยงคนงานนี่มันก็ไม่ได้ ไม่น่าจะได้ หรือทำป้ายประชาสัมพันธ์อย่างนี้ก็ไม่น่าจะได้เช่นกัน แต่กลับเป็นค่าแรงนี้น่าจะได้ ส่วนอีกเรื่องที่ต้องระวังก็คือการทำบัญชีรายรับรายจ่าย เอาจริงๆ ชาวโซเชียลก็บอกกันว่า ยังไม่เคยเห็นเลย แต่ทางโน้นเขาบอกว่าป้าแตนนี่ทำรายรับรายจ่ายไว้แล้ว แต่ว่าควรจะโพสต์และเอามาให้ดูแต่วันแรก ไม่ว่าจะเป็นการเทพื้นศาลาอะไรก็ตาม ส่วนการสร้างพญานาคนี่ยังไม่มีนะคะ จำนวนเงินนี้ก็ควรจะอยู่เท่าเดิม ไม่ควรเอาออกมาใช้จ่าย ถ้าหากมีการใช้ผิดวัตถุประสงค์เมื่อไหร่ งานก็จะเข้าลุงพลเต็มๆ ตรงนี้ทางช่องทนายอุทัยและทางเพจดังเขาได้ออกมาโพสต์เตือนไว้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ